สวัสดีค่ะ ขวัญใจ Style วันนี้นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของอะโวคาโดเพาะเมล็ดนะคะอะโวคาโดเพาะเมล็ดนี้เป็นที่นิยมของหลายๆคนนะคะที่ หลังจากกินอะโวคาโดแล้วนะคะ ก็เอาเมล็ดอะโวคาโดนั่นแหละมาเพาะนะคะ ก็ปรากฏว่ามันจะมีทั้งสองแบบคือเพาะในน้ำนะคะ แล้วก็เพาะลงในดินนะคะ ปรากฏว่ามันขึ้นนะคะ เป็นต้นนะคะ ทุกคนก็ตื่นเต้นเลยว่าโอ้โหอะโวคาโดงอกด้วยนะคะ จริงๆมันงอกนะคะ เพราะว่าเมล็ดของอะโวคาโดมันมีขนาดใหญ่ เพาะออกมาแล้วนะคะ จะปรากฏว่าโตไวต่างหากนะคะ โตไวแล้วก็เป็นต้นสูงใหญ่นะคะ ทุกคนก็เลยเอามา เพาะลงบนในดินที่เพาะเมล็ดนะคะ แบบนี้ ปรากฏว่าโตเป็นต้นใหญ่เลยสูงใหญ่มากๆนะคะ แบบนี้ทุกคนก็ดีใจนะคะเราเอาอะโวคาโดที่เพาะเมล็ดไปลงดิน ปรากฏว่า มันก็เจริญเติบโตเป็นต้นนะคะ ที่ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สูงท่วมบ้านเลย แต่เชื่อไหมว่าการนำเอาต้นที่เพาะเมล็ดแบบนี้นะคะ ไปปลูกนะมันจะใช้เวลานานมากๆนะคะ ก็คือใช้เวลา 5-10 ปีนะคะ จึงจะออกผลทางขวามือของขวัญใจ Style นะคะ เห็นไหมคือต้นเพาะเมล็ดนะคะ ใช้เวลา 5 ปีนะคะ ถึง 10 ปีนะคะ บางครั้งถึง 10 ปี กว่าจะออกผลนะคะ และเกิดการกลายพันธุ์ด้วย แต่ต้นนี้เห็นมันต้นเล็กๆไหมคะ ต้นเล็กๆนี้นะคะ ใช้เวลาแค่ 3 ปีก็ออกผลแล้วนะคะ เรามาดูใกล้ๆว่าทำไมนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ก็คือต้นที่ เขาต่อกิ่งมานะคะ การต่อกิ่งก็มีหลายแบบเดี๋ยวขวัญใจ Style จะอธิบายในคลิปถัดไปนะคะ ตัวนี้ใช้วิธีการต่อกิ่งแบบฝานบวบนะคะ หรือถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้วิธีแบบผ่าลิ่มก็ได้นะคะ มันก็คือเอาต้นตอที่เพาะเมล็ดนี่แหละนะคะ ที่มีรากแก้วนะคะ มาเสียบ เอาแล้วก็เอากิ่งนะคะ กิ่งที่ได้มาจากต้นแม่ที่ออกลูกออกผลแล้วนะคะ มาต่อกันนะคะ มันก็จะทำให้เกิด ได้รากแก้วจากต้นเพาะเมล็ด นะคะ แล้วได้กิ่งพันธุ์ดีนะคะ ที่ออกลูกออกผลแล้วนะคะ จากต้นพันธุ์ที่ เป็นพันธุ์การค้าหรือพันธุ์ที่เราต้องการนะคะ แบบนี้จะใช้เวลาแค่ 3 ปีนะคะ ออกผล แต่แบบนี้ของเรานะคะ เพาะเมล็ด นี่ต้นสูงใหญ่กว่าเห็นเลยนะคะ แต่ใช้เวลา 5-10 ปีนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าต้นเพาะเมล็ดเมื่อเรานำไปปลูกจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวตามขวัญใจ Style ไปได้เลย ค่ะ การปลูกอะโวคาโดในแปลงนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน ก็คือการนำต้นที่เสียบยอดมาปลูกนะคะ หรือการนำเอาต้นตอนะคะ หรือ ต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ ขวัญใจ Style เรียกมันว่าต้นตอนะคะ มาปลูกนะคะ ต้นเพาะเมล็ดเนี่ยมาปลูกลงในแปลงนะคะ แล้วถ้าเรา ปลูกอะโวคาโดนะคะ ต้นเพาะเมล็ดเนี่ยลงในแปลงใหญ่ขวัญใจ Style จะใช้ระยะประมาณสัก 1 ปีเป็นต้นไปหลังจากที่เพาะเมล็ดนะคะ แล้วเอาลงปลูกนะคะ ก็ประมาณ 1 ปีก็จะมีขนาดประมาณเท่านี้ลงในแปลงปลูกนะคะ ตัวนี้จะ โตขึ้นมาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องสังเกตว่าต้นที่บ้านนะคะ เป็นต้นเพาะเมล็ดหรือไม่นะคะ ให้ดูที่ลำต้นนะคะ ส่วนใหญ่ต้นเพาะเมล็ดนะคะ จะลำต้นสูงแล้วก็ตรงแบบนี้ แล้วต้นสูงแบบนี้ยังไม่พอนะคะ นี่ ต้นก็จะสูงใหญ่ไปด้วยนะคะ ดูต้นนี้ ต้นจะสูงใหญ่นะคะลำต้นสูงใหญ่ ลำต้นตรงเห็นไหมตัวนี้ลำต้นตรงนะคะหนึ่งเราดูออกแล้วนะคะว่าต้นนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดหรือไม่ นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดนะคะ เราก็ต้องดูอีกว่า รสชาติ จะเป็นยังไง นะคะ หรือลักษณะของลูกจะเป็นยังไง เดี๋ยวขวัญใจ Style ให้ดูนะคะ ขวัญใจ Style ปลูกเมล็ดนะคะ ต้นเพาะเมล็ดมาประมาณนะให้ดูแค่ 4 ต้นนี้นะคะ4ต้น สมมติ 4 ต้นนะคะ เอาเมล็ดมาจากพันธุ์เดียวกันนี่แหละ เช่น สมมุติว่าเป็นพันธุ์แฮสแล้วกันนะคะ เป็นที่นิยม เอาพันธุ์แฮสมาเพาะเมล็ดนะคะ 1ลักษณะของลูก นะคะ แบบที่ 1 อยู่ดีๆอ้าวพันธุ์แฮสมาเพาะเมล็ดลูกผลก็เป็นยังไง ผลลักษณะเหมือนพันธุ์แฮสเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าผิวไม่ขรุขระ นะคะ ผิวเรียบไปเลย นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเปลี่ยนลักษณะเป็นแบบไหน ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการกลายพันธุ์นะคะ บางทีการกลายพันธุ์เองนะคะ ก็ดก นะคะ เห็นไหมว่าดก สมมตินะคะสมมติว่าเพาะเมล็ดพันธุ์แฮสนะคะ ปรากฏว่าต้นที่2ของขวัญใจ Style นะคะ เอาเมล็ดพันธุ์แฮสมาเหมือนกัน ซื้อมาจาก ห้างเหมือนกันนะคะ แต่ปรากฏว่าลูกออกมาเป็นทรงกลม นะคะ ผิวทรงกลมซะงั้น นะคะอ้าว ลักษณะไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ข้างๆนะคะ ข้างๆเป็นลักษณะลูกแพร ต้นหนึ่งกลับกลายเป็นลักษณะลูกกลม นะคะอ่ะมาดูต้นต่อไป ต้นนี้นะคะ ปรากฏว่า เมล็ดแฮสเหมือนกันนะคะ เอามาเพาะ นะคะ กลายเป็น ลูกเหลือเล็กแค่นี้นะคะ แต่เป็นลูก กลมแต่มีผิวขรุขระ เมื่อกี้เห็นไหมคะ ต้นที่2ลูกกลมแต่มีผิวเรียบ นะคะมาดูต้นต่อไป ปรากฏว่า เมล็ดแฮสเหมือนกันนะคะ เอามาเพาะอ้าว กลายเป็นลูกทรงน้ำเต้าแบบนี้นะคะ ทรงข้างล่างตูดแบนนะคะ ผิวเรียบ จากสิ่งที่ขวัญใจ Style พาไปดูเมื่อตะกี้นะคะ ในเรื่องของความแตกต่างจากการนำต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ มาปลูกนะคะ เขาเรียกว่าการกลายพันธุ์นะคะ ก็คือลักษณะเกิดจากการที่นำเมล็ดที่เกิดจากการผสมเกสรนะคะ มาปลูกนะคะ มันจึงเกิดเขาจะเรียกมันจึงเกิดลูกผสมขึ้นมานะคะ ลักษณะของการกลายพันธุ์ข้อดีก็มีนะคะ ข้อเสียก็มี แต่ส่วนใหญ่การกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ขวัญใจ Style จะเห็นว่าการกลายพันธุ์จะเป็นกลายพันธุ์ที่จะกลายพันธุ์เป็นลักษณะผิวเรียบซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเอาเมล็ดของแฮสที่มีลักษณะขรุขระมา เพาะก็จะเกิดผิวเรียบ แล้วก็จะเกิด ถ้าเป็นแฮสนะคะ จะเก็บเกี่ยวช่วงธันวาคม แต่เมื่อมาปลูกในพื้นที่เขตร้อนในประเทศไทยแบบนี้ การกลายพันธุ์จะกลายพันธุ์เป็นเก็บเกี่ยวเร็วนะคะ สักประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมประมาณนี้นะคะ และก็รสชาตินะคะ ปริมาณของน้ำมันอาจจะน้อยลงนะคะทำให้ลักษณะของผลที่ได้จากการกลายพันธุ์เนี่ยจะเละกว่า แล้วก็มีลักษณะหวานกว่า ซึ่งจะเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์นะคะ เผ่าพันธุ์ในเขตร้อน เพราะว่าการกลายพันธุ์มากลายพันธุ์ในพื้นที่ร้อนนะคะ ดังนั้นมันจึงเกิดการที่มีอะโวคาโดหลากหลายพันธุ์หลากหลายลักษณะหลากหลายรูปแบบเต็มไปหมดในพื้นที่ท้องตลาด ซึ่งลักษณะแบบนี้ต้นที่เพาะเมล็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็กลายพันธุ์แบบนี้ เขาจึงนำไปเรียกว่าเป็นพันธุ์พื้นเมือง คุ้นหรือยังคะ พันธุ์พื้นเมืองก็คือพันธุ์ที่เอาเมล็ดมาเพาะแล้วมันเกิดการกลายพันธุ์ จนทำให้เราไม่รู้ว่ามันเป็นต้นพันธุ์อะไรนะคะ ซึ่งการกลายพันธุ์บอกแล้วมีข้อดีและข้อเสีย การกลายพันธุ์ก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะสำหรับนักปรับปรุงพันธุ์เองนะคะ ต้นที่เกิดจากการกลายพันธุ์เนี่ยมันจะมีกลายพันธุ์อยู่2ประเภทนะคะ กลายพันธุ์ดีกับกลายพันธุ์ไม่ดี กลายพันธุ์ดีนะคะ ก็อาจจะได้รสชาติที่ดีกว่าพันธุ์แฮสไปเลย ซึ่งก็เป็นไปได้ยากนะคะ แต่มันก็ อาจจะกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ดีที่เหมาะถูกปากกับคนไทยนะคะ ก็คือรสชาติดี รสชาติมัน รสชาติ หวานนิดๆคนไทยอาจจะชอบหวานนิดๆนะคะ กินไข่น้อยลงนะคะ อาจจะชอบเป็นแบบนั้นนะคะ หรือลูกใหญ่ขึ้น สังเกตไหมการกลายพันธุ์บางทีก็ลูกใหญ่ขึ้นนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งการกลายพันธุ์ขวัญใจ Style ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเราโชคบังเอิญหรือโชคดีนะคะ ได้พันธุ์ดีขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นพันธุ์ใหม่ๆ ดังนั้นมันก็เลยเกิดเหตุผลที่ว่า เดี๋ยวนี้ประเทศไทยมีอะโวคาโดที่มีชื่อพันธุ์ที่ชาวสวนตั้งชื่อขึ้นมาเองนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าการที่ชาวสวนตั้งชื่อขึ้นมาเองขวัญใจ Style ยังไม่ได้รับรองพันธุ์ให้นะคะ แม้แต่กฎหมายของประเทศไทยเองยังไม่มีการรับรองพันธุ์ว่าพันธุ์นั้นเป็นพันธุ์การค้าและเป็นพันธุ์ดีนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราไปที่สวนนั้นๆนะคะ แล้วบังเอิญเราไปชิม เราไปชอบต้นนั้นนะคะ ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่เขาตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ เราก็เอาพันธุ์นั้นล่ะค่ะตอกต้นนั้นกิ่งยอดนั้นมาปลูก นะคะ ก็จะได้พันธุ์นั้นพันธุ์ดีไปนะคะสำหรับขวัญใจ Style เองนะคะ ก็ นะคะกำลังปรับปรุงพันธุ์อะโวคาโดพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งเราก็คัดเลือกมาจากพันธุ์ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนี่แหละ ดังนั้นก็บอกแล้วว่าการเพาะเมล็ดก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าพอขวัญใจ Style บอกว่า มันเกิดการเพาะเมล็ดแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์แล้วใช้เวลานานมากๆในการที่เราจะ มากว่าจะได้กินเนาะเราจะทำยังไงนะคะ ถ้าเราบังเอิญเอาต้นที่เพาะเมล็ดแล้วลงในดินนะคะ เดี๋ยวตามขวัญใจ Style ไปดูนะว่าเราจะทำยังไงในการเปลี่ยนยอดนะคะต้นนะคะตัวนี้จะเป็นต้นที่เราเอาต้นที่เสียบ ยอดตั้งแต่ต้นเล็กๆมาปลูก ลักษณะก็จะคือแผ่กว้างตั้งแต่ต้นเล็กๆแบบนี้ เห็นไหม2 ปี 3 ปีก็เริ่มออกผลแล้ว ส่วนต้นนั้นนะคะต้นข้างๆนั้น เกิดจากการนำต้นตอนะคะต้นตอ มาปลูกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเสียบข้างและเสียบเปลือกนะคะ มา ช่วยนะคะตัวนี้ อาจจะมีรอยแผลอยู่นะคะ ก็เห็นไหมต้นก็จะโตทันๆกันนี่แหละนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ใช้ในการทดลองเรื่องพันธุ์บัคคาเนียนะคะ มีทั้งต้นที่ ปลูกนะคะจากต้นตอต่อกิ่งตั้งแต่เล็กๆ จนถึงนำต้นตอนะคะมาลงก่อน1 ปีแล้วค่อยมาเสียบข้างเสียบเปลือกนะคะ ก็โตทันกันนะ ค่ะสำหรับวันนี้ขวัญใจ Style ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของต้นเพาะเมล็ดนะคะ ว่าต้นเพาะเมล็ดก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป รวมถึงอยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าต้นพันธุ์พื้นเมืองเกิดจากอะไรมาจากไหนนะคะ และวิธีการแก้ไขต้นที่เราปลูกไปแล้วนะคะ ใช้วิธีไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามคลิปขวัญใจ Style นะคะ จะมาแนะนำเรื่องของวิธีการขยายพันธุ์ วิธีการเปลี่ยนยอดต้นอะโวคาโดนะคะ หลังจากนั้นทุกท่านก็จะสามารถเรียนรู้แล้วก็นำมาปลูกเองมาเปลี่ยนยอดเองได้นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับขวัญใจ Style ด้วยนะคะ บ๊ายบาย